สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป.6 เรื่องอัตราส่วนและร้อยละ คำแนะนำนักเรียนควรทำไปเรียนไป ไม่ควรลอกอย่างเดียวนะคะ ก่อนไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาดูกันที่แบบฝึกหัด 4.1 ข้อ 3 ใหญ่นะคะ ให้แสดงวิธีหาคำตอบเนาะ ข้อแรกเลยนะคะ โจทย์บอกมาว่านะคะ ร้านค้าติดราคากระเป๋าไว้ 3,450 บาท อันนี้คือราคาที่ติด เสร็จแล้วร้านก็บอกว่าลดราคาให้ 20% คำถามคือร้านค้าจะขายกระเป๋าราคาเท่าใด ทีนี้ถ้าเจอโจทย์เรื่องร้อยละให้เรามองอย่างนี้เลยค่ะ เมื่อไหร่ที่เจอเปอร์เซ็นต์นะ เจอคำว่าเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละ ให้เราจับให้เป็นเศษส่วนเลยคือ 20 ส่วน 100 จำไว้นะ อะไรที่ เป็นคำว่าร้อยละนะคะ หรือว่าเปอร์เซ็นต์ ให้ใส่ส่วนด้วย 100 อันนี้เป็นเทคนิคการทำนะคะ ก็ใส่ส่วนด้วย 100 ไปเลย เช่นร้อยละ 15 ก็คือ 15 ส่วน 100 15% ก็คือ 15 ส่วน 100 เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย 20% ก็คือ 20 ส่วน 100 นะคะอ่ะไปดูกันที่วิธีทำนะคะ ว่าทำยังไงอ่ะง่ายๆนะคะ ถ้าเจอโจทย์อย่างนี้ โจทย์บอกมาว่าอะไร ร้านค้าติดราคากระเป๋าไว้ใช่ไหม เราก็ใส่ไปเลยค่ะ ร้านค้า นะคะ ติด ราคา กระเป๋า ไว้นะคะ ร้านค้าติดราคากระเป๋าไว้ 3,450 บาท อันนี้เราลอกจากโจทย์บอกมาเลยนะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าอะไรลดราคา เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่า 20% คือ 20 ส่วน 100 นะคะ ลดราคา 20 ส่วน 100 นะคะ แบบนี้เลยนะคะ 20 ส่วน 100 เสร็จแล้วเขาถามว่า ร้านค้าขายกระเป๋าราคาเท่าไหร่ ทีนี้การที่เราอะจะรู้ว่าร้านค้าขายกระเป๋าไปเท่าไหร่ เราต้องคิดตรงนี้ก่อนว่าเฮ้ยลดราคา 20 ส่วน 100 เนี่ย คือมันคือกี่บาท ถูกปะเพราะว่ามันยังไม่หน่วยเป็นบาทอะ เราก็ต้องมาคิดว่าเฮ้ยลดราคาเป็นเงินกี่บาทนะคะ เพราะฉะนั้นอะครูจะเขียนนี้ก่อนนะคะ ดังนั้น ดังนั้น นะคะดังนั้น ร้านค้า นะคะร้านค้าลดราคา นะคะร้านค้าลดราคากระเป๋า ถูกไหมทีนี้คิดยังไงว่าลดไปกี่บาทเราจับตรงนี้ค่ะเปอร์เซ็นต์หรือว่า20ส่วน100มาตั้ง คูณกับราคาเดิมจำไว้เลยนะราคาเดิมคือเท่าไหร่ราคาป้ายคือ 3,450 นั่นเองนะคะอย่างนี้เลยง่ายๆเราเพียงเราก็แค่คูณกันให้เสร็จเราก็จะได้เป็นจำนวนเงินที่เขาลดราคาให้เรา นะคะข้อนี้ 3,450 ก็คือ 3,450 ส่วน 1 ใช่ปะครูเขียนส่วนไว้ด้วยเดี๋ยวเรางงเอาตัด อะไรตัดกันได้บ้างครูจะเอา20กับ100ตัดกันก่อนนะ20 1 20 20อะไรได้100 25ถูกปะ20คูณ5ได้100เสร็จแล้ว5เนี่ยสามารถนำไปตัด 3,450 ได้อีก นะคะเราค่อยๆคิดตามนะทีนี้เราต้องไปตั้งทดในเศษกระดาษแล้วว่าเฮ้ย 3,450 เนี่ยหาร 5 แล้วเหลือ เท่าไหร่นะคะ ข้อนี้นะคะถ้าหารแล้วเราจะได้เป็น690นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ690คูณ1ก็ได้690ส่วนด้วยอะไรส่วน1ก็ตอบ690เฉยๆพอเราคูณกันแล้วเนี่ยพอจับเปอร์เซ็นต์คูณกับราคาเดิมแล้วเนี่ยเราจะได้หน่วยออกมาเป็น บาท เพราะฉะนั้นเป็นยังไงเนี่ยได้แล้วร้านค้าลดราคานี่เห็นไหมลดราคาไป เท่าไหร่คะ690 บาทจากราคาเท่าไหร่อ่ะ 3,400 ง่ายมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ เขาถามว่าเฮ้ยร้านค้าจะขายกระเป๋าราคาเท่าไหร่ล่ะเราก็ต้องเอาราคาเดิมตั้งแล้วเขาลดให้อ่ะแปลว่าต้องบวกหรือลบคะ ลบถูกปะ ง่ายมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เขียนไปว่าจะได้ ว่าอะไรคะ ร้านค้า นะคะร้านค้า ขาย กระเป๋า นะคะร้านค้าขายกระเป๋า ราคาทำยังไงเอาราคาเดิมตั้งคือ 3,450 ลบ นะคะเพราะว่าเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าเขาลดให้แปลว่าเราจ่ายน้อยลงจ่ายน้อยลงก็คือเอามาลบออกนะคะก็นำราคาเดิมตั้งลบออกด้วย690นั่นเอง นะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 2,760 บาทนั่นเองนะคะก็ได้คำตอบแล้วเราก็ตอบลงไปเลยตอบ 2,000 นะคะ760 บาทนะคะนี่ก็คือคำตอบนะคะเดี๋ยวครูเลื่อนขึ้นไปนิดนึง นี่เลยแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อที่1นะคะอ้าวไปดูกันต่อข้อที่2นะคะข้อที่2โจทย์บอกว่าอะไร แก้วตาซื้อหูฟัง980นะคะอันนี้คือราคาซื้อ ขายให้เพื่อนขาดทุนร้อยละ15ครูบอกแล้วเจอคำว่าร้อยละเห็นปะเจอคำว่าร้อยละ ให้เปลี่ยนเป็นส่วนร้อยนะเจอคำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้เปลี่ยนเป็นส่วนร้อยนะ ข้อนี้เขาบอกร้อยละ15ก็แปลว่าต้องเป็น15ส่วนด้วยอะไร100นะคะเหมือนเดิมนะคะวิธีทำโจทย์ให้อะไรมาเราเอาไปใส่ก่อนนะคะโจทย์ให้อะไรมา แก้วตานะคะบรรทัดแรกก็เขียนไปแก้วตา ซื้อหูฟัง980 บาท นี่ได้แล้วบรรทัดที่1เสร็จแล้วเราก็มาดูเอ๊ะตรงนี้มันคืออะไรคำว่าขาดทุนถูกไหม เราก็เขียนไปขาดทุน ขาดทุนเท่าไหร่15ส่วน100แล้วครูบอกว่า15ส่วน100เนี่ยนะคะมันยังไม่มีหน่วยเป็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราต้องแปลงให้ได้เป็นบาทออกมาก่อนก็คือการที่เอา15ส่วน100คูณกับราคาเดิมคือ980นั่นเองถึงจะรู้ว่า ขาดทุนเท่าไหร่ตรงนี้สำคัญนะคะถ้า15ส่วน100เฉยๆ มันไม่ใช่เป็นบาทหน่วยมันยังบวกลบกันไม่ได้ถูกไหมเราต้องไปคูณกับราคาเดิมเสมอนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเอา15ส่วน100มาจากร้อยละ15นะคะ แล้วก็ต้องแปลงให้หน่วยเป็นบาทก็คือคูณด้วย980ใช่ไหมคะ เราถึงจะรู้ว่าขาดทุนไปกี่บาทอย่างนี้เลยนะคะ980ก็คือ980ส่วนด้วย1นะคะส่วนด้วย1อ้าวเสร็จแล้วคิดเลขนะคะเอา0ตัด0ก่อนเลยจะได้คิดง่ายๆเห็นไหม0ตัด0กันเลย เสร็จแล้ว15กับ10เอาแม่5ตัดเนาะ5 35 5 2 10ยังไม่หมดเราจะเห็นว่า2กับ98เป็นเลขคู่ตัดกันได้อีกครั้งหนึ่ง2 1 2นะคะ2อะไรคะ49เนาะ2 49นะคะจะได้98นะ อ้าวเสร็จแล้วก็นำ49ไปคูณ3นะคะนำ49ไปคูณ3เดี๋ยวเราไปคิด ในเศษกระดาษนะคะว่าคำตอบของเราได้เท่าครูหรือเปล่านะคะ3ไปคูณ9ได้27นะคะใส่7ทด2 4 3 12 13 14แปลว่าข้อนี้นะคิดในใจเลย เราจะได้แล้วว่าเฮ้ยขาดทุนร้อยละ15ก็คือขาดทุน147บาทนั่นเอง ก็ได้แล้วเนี่ยขาดทุน147บาท เสร็จแล้วโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่าขายหูฟังราคาเท่าใด แปลว่าขายขาดทุนเนี่ยเราต้องคิดแล้วเฮ้ยขายขาดทุนหมายถึงเราขายไปมากกว่าเดิมหรือว่าน้อยกว่าเดิมวะจากราคาที่เราซื้อมานะคะ เพราะฉะนั้นเฮ้ยขาดทุนหมายถึงเราต้องขายไปน้อยกว่าราคาที่ซื้อมาถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเฮ้ยมันต้องขายไปน้อยกว่าราคาที่เราซื้อมาแปลว่าเราต้องเอา มา ลบกัน นะคะเอามาลบกันนะคะต่อไปเลยค่ะดังนั้น นะคะดังนั้น แก้วตานะคะแก้วตา ขาย หูฟัง นะคะ ราคา ขายขาดทุนอย่าลืมนะคะขายขาดทุนคือซื้อมา980ตั้งขาดทุนก็คือขายไปน้อยกว่าราคาที่ซื้อมาก็ต้องเอามาลบกับ147นะคะ เสร็จแล้วเราก็คิดเลขว่า980ลบ147เหลือเท่าไหร่833 บาทนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยนะคะได้คำตอบแล้วคือ833 บาท เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้อที่2นะคะ ไปดูกันต่อที่ข้อ3นะคะเป็นข้อสุดท้ายแล้วของหน้านี้เนาะข้อ3บอกว่าขุนซื้อรองเท้าคู่หนึ่งราคา 1,240 บาทอันนี้คือราคาซื้อต่อไปเขาบอกขายได้กำไร 15% เจอคำว่าเปอร์เซ็นต์ให้เปลี่ยนเป็นส่วน100อันนี้คือ15ส่วน100นะคะข้อนี้ทำคล้ายๆข้อที่แล้วเพียงแต่ข้อนี้เปลี่ยนจากขาดทุนเป็น กำไรเพราะฉะนั้นวิธีทำทำเหมือนเดิมนะคะวิธีทำขั้นแรกเขาบอกอะไรมา เขาบอกว่าขุน ซื้อ รองเท้า ราคาก็ใส่ไปค่ะ 1,240 บาทนะคะ 1,240 บาท เรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วแล้วก็ต่อไป ขาย ได้อะไรคะ กำไรครูบอกแล้วว่าให้เปลี่ยนเป็น 15% ก็เปลี่ยนเป็น15ส่วน100แล้วครูบอกแล้วว่า15ส่วน100ต้องคิดออกมาเป็นบาทโดยการเอาไปคูณกับ ราคาเดิมก็คือ 1,240 ส่วน 1 นั่นเองนะคะง่ายมากนะคะเอาข้อนี้เนาะเอา0ตัด0ไปก่อนค่ะ0ตัด0นะคะ15กับ10เอาแม่5ตัดได้ถูกไหม5 35 5 2 10แล้ว2กับ124เป็นเลขคู่เหมือนกันแปลว่า2หารลงนะคะ2 1 2 2 6 12 2 2 4ตัดแล้วจะเหลือ62นำ62ไปคูณกับ3ใช่ไหมคะเศษคูณเศษนะคะ62คูณกับ3ได้เท่าไหร่เอ่ย คิดในใจเนาะ3คูณ2ได้6 6นะ6ไปคูณ3ได้18แปลว่าข้อนี้นะคะส่วนเป็น1ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะ ข้อนี้นะคะก็แปลว่าเขาได้กำไรทั้งหมด186 บาท ดังนั้น ข้อนี้ถามว่าอะไรถามว่าขุน นะคะขาย รองเท้า ราคากี่บาทใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์บอกมาว่าเฮ้ยซื้อมา 1,200 นะ แต่ได้กำไร186ซื้อมา 1,200 ได้กำไร186คำว่ากำไรคือขายไปมากกว่าเดิมถูกปะขายไปได้เงินเยอะกว่าราคาที่ซื้อมาเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เปลี่ยนจาก อะไรคะลบเป็นบวกนั่นเองนะคะก็นำราคาที่เราซื้อมา ก็คือ 1,240 บวกกับที่เราได้กำไรไปอีก186ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ บวกกันแล้วนะคะได้เท่าไหร่เอ่ย 1,426 นะคะ 1,426 บาทเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 1,426 บาทนั่นเองนะคะเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ